หยวนสื่อเทียนจุน คือหนึ่งในเทพเจ้าสูงสุดตามความเชื่อของลัทธิเต๋า เป็นองค์ประธานแห่งซานชิง หรือไตรปริสุทธิ์ ซึ่งเป็นสามเทพเจ้าสูงสุดผู้สร้างและควบคุมทุกสรรพสิ่งในจักรวาล ตามตำนานเต๋า หยวนสื่อเทียนจุนทรงดำรงอยู่ก่อนที่จักรวาลจะถือกำเนิดขึ้น พระองค์ทรงเป็นผู้สร้างสรรพสิ่งจากความว่างเปล่า ทรงเป็นต้นกำเนิดของพลังงานปฐมภูมิ ซึ่งต่อมาได้แยกออกเป็นหยินและหยาง ก่อให้เกิดฟ้าดินและทุกสรรพสิ่งในจักรวาล เชื่อกันว่าพระองค์คือผู้ที่เปิดเผยคัมภีร์เต๋าที่ศักดิ์สิทธิ์และเก่าแก่ที่สุดให้แก่ทวยเทพองค์อื่น ๆ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการบำเพ็ญและปกครองจักรวาล ดังนั้นพระองค์จึงไม่เพียงแต่เป็นผู้สร้างจักรวาล แต่ยังเป็นบ่อเกิดแห่งสัจธรรมและความรู้สูงสุดอีกด้วย โดยทั่วไปแล้ว หยวนสื่อเทียนจุนมักจะถูกวาดหรือปั้นในลักษณะของบุรุษสูงวัย มีความสงบนิ่งและเปี่ยมด้วยเมตตา ประทับนั่งบนบัลลังก์กลางวิมาน สวรรค์แห่งความบริสุทธิ์หยก ซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นสูงสุดในความเชื่อของลัทธิเต๋า ในพระหัตถ์มักจะถือไข่มุกแห่งปฐมภูมิ หรือลูกแก้วแห่งความว่างเปล่า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนพลังแห่งการสร้างสรรค์ และสภาวะก่อนเกิดจักรวาล ในฐานะเทพเจ้าสูงสุดผู้เป็นต้นกำเนิดของทุกสิ่ง หยวนสื่อเทียนจุนมักได้รับการบูชาในวัดเต๋าที่สำคัญ พระองค์ทรงเป็นที่เคารพสูงสุดในหมู่คณะนักบวชเต๋าและผู้ที่ศึกษาปรัชญาเต๋าอย่างลึกซึ้ง